สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับผมได้มีโอกาสขับรถผ่านเส้นทางสายนี้นะครับ เป็นเส้นทางในเขตโซนของ ภาคเหนือนะครับ นะก็ระหว่างทางขับรถมาเนี่ยก็จะมา เอ่อสะดุดตาแล้วก็จะมีความรู้สึก อธิบายลำบากนะครับกับ เอ่อเหตุการณ์ที่ผมเจอแล้วก็จะเล่าต่อไปเนี่ยนะครับคือถนนเส้นนี้ จะเป็นถนนเส้นเก่าสองเลนนะครับซึ่งบริเวณเส้นทาง จะร่มรื่นนะครับไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยนะครับซึ่งที่เห็นเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นตามตาม คลิปเนี่ยก็จะเป็นต้นสักนะครับซึ่งอายุหลายสิบปีแล้วล่ะฮะเพราะว่าเป็นต้นต้นใหญ่นะครับ ต้นสักใหญ่น้อยรวมถึงต้นไม้สายพันธุ์อื่นๆอีกเป็นจำนวน มากนะครับ เวลาขับรถผ่านเส้นทางสายนี้ผมจะมีความรู้สึกร่มรื่นนะครับ สงบร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยอย่างที่เห็นนะครับ นะครับแล้ว อย่างที่เขาพูดกันนะครับความเจริญเนี่ยมันมาพร้อมๆกับการทำลายเช่นกันนะครับ มันจะมีประโยคที่บอกว่าได้อย่างเสียอย่างนะครับเกิดขึ้นเสมอนะครับ ก็ถนนเส้นนี้จะถูกทำขึ้นให้เป็นสี่เลนนะครับในความคิดของผมนะ นะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ใหญ่น้อยบริเวณริมสองฝั่งเนี่ย จะต้องถูกโค่นล้มไปนะครับ เพื่อการสร้างถนน เพื่อการสร้างเส้นทางสัญจรที่มัน อาจจะเรียกว่าสะดวกสบายขึ้น นะครับลดอุบัติเหตุน้อยลงมีระยะ การ เดินทางสั้นลง นะครับ จึงทำให้ ภาพเหล่านี้ในอนาคตอาจจะไม่มีนะครับซึ่งผม ถ่ายคลิปนี้ในช่วงเดือน พฤษภานะครับช่วงเดือนพฤษภา ก็เดี๋ยวยังไง ในเดือนต่อไปถ้ามีโอกาสผ่านถนนเส้นนี้อีกผมจะ เข้ามาเก็บภาพ ถนนเส้นนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งมัน มีความรู้สึกบอกไม่ถูกครับว่าต้นไม้ ใหญ่น้อย มันจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ ที่จะต้องถูก โค่นล้มไปนะฮะสภาพถนนใน ในอนาคตก็น่าจะเป็นถนนโล่งๆนะครับ ที่ไม่มีร่มเงาของต้นไม้อีกแล้วนะครับสำหรับถนนเส้นนี้ ซึ่งเรื่องที่ผมมองกว่าจะปลูกต้นไม้เหล่านี้ขึ้นมา ใหญ่โตได้ขนาดนี้อย่างที่เห็นเนี่ย มันใช้เวลาไม่ใช่ปีสองปีสามปีนะฮะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเกินหลายสิบปีนะครับ ผมมีความรู้สึกมันหดหู่บอกไม่ถูกครับที่ วันหนึ่งถ้าเราขับขับรถกลับมาเส้นทาง สายเนี้ย ภาพบรรยากาศแบบนี้จะไม่มีอีกแล้วนะครับ ผมเดินทางบ่อยฮะในในส่วนของโซนภาคเหนือนะครับก็มันมีหลายๆจังหวัดนั่นแหละครับที่มีการ ทำถนนนะครับก่อสร้างถนนจากสองเลนขยายเป็นสี่เลนนะครับ ซึ่งมันก็ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่จะต้องมีการตัดโค่นต้นไม้เหล่านี้นะฮะ จริงจริงๆแล้วผมอยากให้มีมาตรการหรือมีวิธีการไหนก็ได้ที่ จะรักษาต้นไม้เหล่านี้ไว้นะฮะซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะครับ เท่าที่ผมเห็นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรเบ้าเอา รากเอาทั้งต้นทั้งรากนะครับ ของต้นไม้ใหญ่น้อยพวกนี้ไปปลูกในบริเวณอื่น นะครับเท่ากับว่าไม่ได้ตัดทิ้งไม่ได้ตัดโค่นทำลายมัน แต่เป็นการขุดทั้งเง่าทั้งรากเพื่อจะย้ายที่ ให้ต้นไม้เหล่านี้ไปอยู่ในสถานที่อื่นที่เหมาะสมกว่านะครับซึ่ง การทำลักษณะนั้นเนี่ยผมมองว่าบางทีอาจจะเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูง เท่าที่ผมเห็นนี่ที่เชียงใหม่นี่ก็จะเป็นต้นสักนะครับ แต่ว่าไม่ต้นสักเหล่านั้นไม่ไม่ตายนะครับไม่ตายนะฮะ มีการเจริญเติบโต มีชีวิตต่อไปนะครับ นะฮะ เดี๋ยวยังไงวันหลังผมจะเอาคลิป ต้นสักเหล่านั้นนะครับที่มันเจริญเติบโตเหล่านั้นเนี่ยมาให้ทุกคนดูนะครับ มันอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ